ไม่รู้ปูนลงอะไรเปล่านะ นี่ยายไปอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้วก็ 2 ปีกว่าเนาะ อ๋อ แล้วบ้านที่คลองมวนเคยได้อยู่อะไรอ่ะ ปวก เคยก็ ปวก ปักพวก ไม่ใช่ปักปวกว่าปวก อ๋อปลวก มันได้กาเช้าเดือนเต่าได้อะโยม ไม่ใช่เอาไรมันนี่ กินอยู่ในบ้านปลอม กินเบาแดดแต่ว่า ฉันรับมาตั้งมานุ้ยบ้านของฉันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยอ่ะ จอยอ่ะ เสียเชิงใจไง โอ้โห บ้าไม่จุกกูเลย นี่ไม่ไปแล้วกรุงเทพ ไม่เอานะอยู่บ้านเราดีวะนะ แต่ทำไรบางที่อยู่บ้านน่ะ ก็ จะบอกว่าไม่ทำไรนี่เปิดว่าขี้การใช่ไหมคือเราคนบายแลลูกเจ้าก็ไม่ให้ทำงานอ๋อ ก็ปนานแล้วลูกขึ้นว่าเจ้าก็กินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็จะเดินเก็บดอกเลยปนานนะ ปล่อยอื่นกู ห้ากี่แรก ลำบากว่าแม่กูเลย อ๋ออันเก็บดอกกันนะ ได้ดอกมากไหมแต่ละเดือนนะ ก็แล้วแต่ตอนแหละ ถ้าตอนสูงก็ดอกเยอะ ลำการของโบ้มันหลักเก็บมันนี่ มาอยู่บ้านแล้ว กาไปเที่ยวมั้งแต่บ้านเราบ่ลง มาชวนปลาไปเที่ยวบ้าน คนมันเล่นน่าเกลียด ก็ไปว่ากามนะ กูได้โจ้นะกูได้แค่นี้มันปลือโจ้แล้วไปเด้แต่ลูกเจ้าเจอตัวละตัดได้เกลืองนึงตั้ง18,000อยู่ กี่นิ้วมาตัวตัด เม็นมันออกมือเบอร์ โอ้ ไอ้ร้อยแต่ตันตามากินอยู่กับปูลูเรา แต่ว่า18,000ตัวตัด ค่ะจานดาวเตรียมอันนึงกันเราจำปันเก้า อ๋อพอได้เล่ไล่จองเลย ไม่ใช่เล่ได้ ใช่อะไม่ตังสืบลักจ้ำตาม เห็นไหมเป้าเนี่ย ว่าจำเปรตได้ร้อย แต่ปลักจ้ำตั้งอันเต่าได้แต่ซื้อไม่ได้ มันมีแป้งเนาะแต่ว่าตังไม่ป้องไง คือไม่ลูกใจเดือนนี้ลูกเจ้าไม่ได้โอนนะ อ๋อธนาคารปิด ไม่ปิดแล้วแต่ไม่ได้โอน พี่แล้วได้โอนนุ่งปีนี้นะเด็กลูกหม้อกับลูกจอนลูกใจนะ โอ้ อันหัวแกวิดน้องนั่นก็แล้ว คุณแล่ยายนี่หัวแกจอดนี่ จะจอดเพื่อว่าแกวิด เอาลูก ยังไม่รู้กว้าง ร้อยจริง เบียร์ไม่พอ ต่างไม่พอปกติมาว่าน่ะไปลาจะไปเจอกลางจากป้าด้วยกัน เต่าดอย 170ร้านน้อยที่ลดราคาจัง มันก็ราคาปกติไม่ได้ลดนะแต่ว่าคือโกมน้อยหนึ่งแปลงอันหนึ่งแควบอหนึ่งกาเวนกตัวนึง อ๋อ มันเครื่องซักผ้านะ อ้าว รุ่นนี้ไม่ใช่กินไฟแล้ว วันก่อนตั้งไว้แกงเราไฟกินเอาเตียงแล้ว มันเป็นพลาสติกไง เราจะเอาไปวีเนี่ยไม่มี พอตา ร้อยแล้วมาวัดมากับร้อยอย่างนี้วะ แปลกๆ เห็นมาอยู่กรุงเทพฯ ไม่ต้องมาลำบาก อยู่ปักษ์ใต้ อยู่ไม่ได้อะ กรุงเทพฯ อากาศร้อนจุงเบย อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนบ้านเราอะ บอกตรง ไอ้ไรพูดแกบอกตรง ไม่รู้ไอ้ไรบอกตรงนั้น แต่ว่าในส้วมโรงเรียนห้วยยอดนั้นบ้องเติบราดไม่ลงเลย โรกี้ก้อย อันเนี้ยเดี๋ยว แกมาไซอะโยม เห็นมาในวัด ไม่ ว่ามาขอไลน์พ่อหลวง พ่อหลวงเล่นไลน์ไหม พอได้แชทกันมั่งดึกๆ อะ นอนไม่หลับที่ช่วงนี้เปิดเฟซตลอดเลย รุ่นกินหมากขวาดอย่างเล่นเฟซ อ้าว ถ้าเราเป็นเพื่อนกันคือเราคุยกันได้ไง ฤๅษีมีปะ อ่ะ ไอ้โยมเล่นเป็นหรือนี่ อ้าว ก็ทันสมัยแล้ว ไม่ใช่คนแก่โบราณ คนแก่เต็มโยก็ล้อเป็นแล้ว นี่กา โอ้ เล่นเป็นก็อย่าได้ ลูกสาวไง ลูกสาวว่าแม่จะต้องเป็นคนที่ทันเหตุการณ์ใช่ไหม ลูกสาวพาไปซื้อตั้ง 25,000 ที่ห้างซาปาต้ากรุงเทพฯ ก็ขาดแต่ซาปาต้า ห้างปาต้า นั่นแหละ เท่าใดก็ 25,000 เอาไว้เล่นเฟซเล่นไลน์ เขาเรียกไอ้ไร ไอ้ไร ไอ้ที่เขานั่งเองลูกไก่อะ ไอ้ไรอะ แท็บเล็ต ทำแกนตายโหงอะ แท็บเล็ต เล่นเป็นนะ ค่ะ นี่รู้ไหมที่ต้นคอนี่ติดสัญญาณไวไฟ ใช่อะ เน็ตไง ก่อนไม่โชว์แล้ว กูแลไม่รอบแล้ว มาปลาเราหน่อยนะ ค่าเน็ตนี่วันเท่าใดอะโยม ก็ไม่คิดเป็นรายวัน ก็คิดเป็นรายชั่วโมง ชั่วโมง 150 ค่าเน็ตอะ ถ้าไม่เน็ตก็ต้องบีบ 2 ชั่วโมง บางทีอันคลุกมัน โอ้ เล่นได้ เอ้า ก็ทันสมัยเป๊ในยุคนี้อะ เข้าใจปะ อุ๊ย ใครว่าไลน์มาเลยอะ ให้ปอเปิดกล่องนี่ไม่ได้ อุ๊ย เราหนาวใจวะ ส่งข้อความเลย อุ๊ย ตายแล้ว โย โอ้ย ของฉัน ของฉัน อ๋อ ไม่ลืมไปกู แต่ตอกขึ้นกันหรือที่กันใจ เดี๋ยวไปดูก่อน ไม่รู้ใครไลน์มา ตายแล้ว ตาก็ไม่ค่อยชัด นี่ไว้ลูกเปลี่ยนเครื่องใหญ่กว่านี้แล้วมันดูยาก อุ้ย ของจัง พบแว่น ใครพาแว่นตามาตั้งไว้วะ อ๋อ อย่าแหนมเปลือกลูกเนี่ย มาจริง มาป้าแล้วไม่ตึกออกนี่มันติดอยู่จ้องกว่าอย่างมันกับแหวน ได้กองออกไปไหนวะ ตำตองอู้วะ ตองอู้ดอกเมียงช่วยด้วย อ๋อแม่ค้าหนมจีนงานห้วยยอดแหล่นั่งเดียวอ๋อโพสต์เร็วนะ หรอยจังแม่ค้าหนมจีนเล่นไล่เลย แหล่โพสต์รูปปักนอไว้เต็มตาหน้าจอ แหล่วัวบอกวินแล้ว อ๋อ ถามนายหนังว่าหนมจีนที่พามาเลี้ยง อร่อยไหมอ๋อ เดี๋ยวไล่กลับไปก่อน พ่อหลวง พ่อหลวง กินเขียนพรือ ไม่ เดี๋ยวเล่นอยู่เพื่อที่พิมพ์ไม่เป็น กินก็กอไก่ สระอิ นอหนู อ๋อเหรอ กอไก่ สระอิ ไหนนอหนูวะ หาไม่เจอด้วย ไหนนอหนู อ๋อ เดอยู่ในปากแมว จะโยกพรือ พ่อหลวง หรอยเขียนพรือ หรอยกะหอหีบ มอม้า ออ่าง ยอยักษ์ ซอยเป็นแล้วอ่ะ รู้ดิ ไม่ใช่หรอยแล้ว ว่าไปแล้ว วินก็จะตายแล้ว อ๋อ โยมเอ้ย อย่าจ้องกันไปเอ้ย อ๋อ เอา มอม้าออกแต่ใส่รอเรือเข้าไป ว่าใส่หนังสือมันกดกด กินหรอยมาก หนมจีนอาหารหลาก ยอด เอายอดมาไว้ที่หลากเลย ปลาห้วยยอด 10 บาท จาน 15 8 เส้น ใส่ดาดจู้ๆ แทนปลา ส่งไปให้แม่ค้าหนมจีนเลย เล่นกันพี่ไม่กล้าดุมจีนกันที่เพื่อนหลักพักนอมันบ่เลย ชาติตัดสมัยคนแก่โยฉันเชื่อแล้ว คือเราจะเป็นเพื่อนกันตั้งมอดไงคือจะได้รู้ความก่อนไว้ ใช่ไหมว่าอุ้ยแม่ค้าขนมจีนส่งกลับมาแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อน เขียนว่าปือวะ ทำให้แดกแล้วยังปากเปรตอ๋อโซดาแล้วจ้า ชาบ้าไปเลยทีนี้ จะมาซอยเนียนเป็นข่าวที่ ไม่มาไอ้ใจตาเนี่ยใจตานั้นไปไหน ผมไปเก็บดอกบัวมาไหว้พระไม่ลบที่ ป่านนี้เลยยังไม่กลับไปปุ่นแก้วมาแล่น้องที่มา ซื้อไปพอปกติประเดี๋ยวใจ เด็กยิ่งอยู่กับเตียวแล้วเกินรมอยู่น้อย ความได้รับอันตราย ซื้อแปลก
ใครฆ่าแม่ แม่ตายโหงไปแล้ว ผมไม่นึกเลยว่าแม่มาตาย ยายเออไปดียาย ถึงแม่ผมจะไม่เคยรู้จักเติ้น ถึงแม่เติ้นจะไม่เคยรู้จักผม สรุปแล้วเราสองคนพบกันนี่